วันนี้จะเป็นสูตรมาร์กมะขามลดฝ้าแบบไม่พึ่งเคมีก็คือมะขามสดเดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยนะคะทุกคนว่ามีอะไรบ้าง มะขามเปียกแกะเม็ดแกะก้างออกเหลือแต่เนื้อมะขามอย่างเดียว ขมิ้นชันอันนี้เป็นแบบหัวเอามาฝนให้มันเป็นฝอยๆเดี๋ยวเราจะเอานมจืดแช่หลังจากนั้นก็จะมีนมจืดยี่ห้อใดก็ได้ น้ำผึ้งเพื่อเติมความชุ่มชื่นขั้นสุด ที่กรองกากมะขาม แค่นี้พร้อมแล้วก็ลงมือ อันดับแรกก็คือเทนมจืดลงไปแบบนี้แช่ไว้ในขมิ้นชันก่อน ถ้าใครมีขมิ้นผงก็สามารถใช้ได้ แต่ว่าเจ๊ไก่บ่มักขมิ้นผงเนื่องจากว่ามันเหลืองติดทนติดมือจนเกินไป แต่นี่เป็นขมิ้นนี่แบบสดแล้วมันจะมีกลิ่นหอมเบาๆด้วย เทนมจืดลงไปให้ท่วมขมิ้นชันได้เลย แต่ถ้าเกิดผู้ใดมีผงขมิ้นบ่ต้องแช่แบบนี้ ใส่เอานมจืดไปแช่บักขามเปียกแทน จากแช่นมกับขมิ้นชันได้ที่แล้ว เราก็จะทำการกรองใส่บักขามเปียกแบบนี้เลย หลังจากนั้นเราก็จะกรองน้ำนมกับน้ำขมิ้นใส่กับบักขามเปียกแช่ไว้อีกรอบนึง แต่ถ้าเกิดผู้ใดบ่มีก็สามารถใช้เป็นผงขมิ้นชันอย่างที่บอก แต่เบิ่งเนื้อของนี่ เนื้อของไอ้น้ำของขมิ้นที่แช่กับนม สีมันจะเป็นเหลืองอ่อนๆ แล้วมันเป็นธรรมชาติอีหลี มันจะบ่ติดทนนานคือจั่งผงขมิ้นชันที่เขาขายตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเดะ สังเกตดูถ้าเกิดใครมีขมิ้นที่เป็นหัวใส่แบบนี้จะดีกว่า นี่กรองเอาแต่น้ำมัน วันนี้คือกากขมิ้น เราก็จะได้น้ำขมิ้นแช่อยู่ในมะขามแบบนี้ แช่ทิ้งไว้ประมาณสิบถึงยี่สิบนาทีก็ได้แล้วแต่ถ้าเกิดบ่อยากแช่ก็เอามือขยำได้เลย ถ้าไผบ่อยากเสียเวลาก็ใช้มือขยำบักขามกับนมกับบักขมิ้นได้เลย เพื่อว่ามันจะได้ทุ่นเวลาเรา แล้วก็ค่อยจากนั้นก็เอาไปกรองแบบนี้ เมื่อมะขามได้ที่เราก็ทำการเอาไปกรองในนี้เลย เพื่อที่มันจะได้แต่เนื้อที่เนียนละเอียดนะคะกรอง แค่นี้เราก็จะได้เป็นเนื้อมะขามที่เนียนละเอียดน่าใช้ ต่อไปเราจะเติมส่วนผสมที่สำคัญลงไปอีก หลังจากได้มะขามแล้วเราก็จะเติมน้ำผึ้งลงไปประมาณสามช้อน สามช้อนชาพูนๆ หรือว่าใครจะใส่ตามต้องการได้เลยสำหรับตัวน้ำผึ้งเอง นี่แหละคือส่วนผสมที่สำคัญของสูตรพอกหน้าด้วยมะขาม เพราะว่าน้ำผึ้งมันจะเติมความชุ่มชื่น ถ้าเราพอกแต่บักขามแบบกับนมจืดอย่างเดียวแบบเมื่อกี้นี่ หน้าเราจะเบิ่งแบบว่าแห้งกร้านมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วสูตรนี้ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำผึ้ง ใส่ลงไปแล้วก็คนให้มันเข้ากันเลยบัดทีนี้ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับสูตรมะขาม แต่ว่าใครที่อยากให้มันเซ็ตโตก็นี่เอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นใช้ไม่หมดอยู่แล้วสำหรับถ้วยนี้เอาไปแช่ใส่กระปุกก็จะใส่ได้ประมาณสองเดือนสำหรับสูตรมะขามสูตรนี้ แต่สำหรับตัวข้อยเองจะใส่บักขามเปียกผสมกันกับผงสมุนไพรผงมาร์กหน้าเนียนอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าสำหรับตัวบักขามเปียกถ้าเราพอกทุกวันมันจะช่วยเรื่องฝ้าเรื่องกระได้อีหลี แต่มันเห็นผลบ่ค่อยทันใจตัวข้อยเองก็เลยจะใส่สมุนไพรผสมลงไปอีกรอบนึง ตักผงบักขามเปียกแบบเออบักขามเปียกแบบนี้หนึ่งช้อน แล้วก็จะตามด้วยผงมาร์กหน้าแบบนี้อีกครึ่งช้อนก็พอ เอาคือนี่ เพราะว่าเราจะมาร์กแค่ครั้งเดียว เราจะบ่ผสมไว้มากหลายครั้ง เอาแค่นี้ก็พอเลยสำหรับสูตรน้องมะขามแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน คนให้มันเข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวแล้วเราจะมาร์กให้เบิ่ง นี่เห็นบ่ เอาเอาบักขามเปียกที่ห่อนี่เมื่อกี้ไว้ แต่ว่าถ้าเกิดใครยังไม่มีสมุนไพรแบบนี้ก็สามารถใส่แต่บักขามเปียกพอกลงไปก่อนได้ อะไรที่มันเป็นธรรมชาติ มันอาจจะใช้เวลานิดนึง แต่ก็ปล่อยใจบอกเลยเชื่อเถอะว่าธรรมชาติบำบัดมีอยู่จริงค่ะทุกคน ถ้าใครสนใจมาร์กหน้าเนียนก็คือจิ้มได้ที่ตะกร้าอีกเช่นเคย เมื่อสมุนไพรเข้ากันกับเนื้อมะขามดี เราก็จะพอกเลยนะคะ พอกให้ทั่วใบหน้าแบบนี้แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที หลังจากนั้นก็ไปล้างทำความสะอาดออกได้ตามปกติ สูตรนี้สามารถพอกตอนเย็นได้ทุกวันเลย สำหรับสูตรลดฝ้าแบบไม่พึ่งเคมีต่างๆ สามารถใช้แล้วเห็นผลได้จริง แต่ต้องใช้ระยะเวลาทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ แล้วจะได้ผลที่จริง เดี๋ยวอีกยี่สิบนาทีเราจะไปทำการล้างหน้าออก ในขณะที่เรารอหน้าแห้ง เราก็จะมาเทมาร์กมะขามใส่กระปุกไว้ก่อน แล้วก็เก็บไว้ใส่ในตู้เย็นได้โดนจนกว่าสิเบิด หลังจากที่ไปล้างหน้าออกรู้สึกว่าผิวเนียน ผิวเกลี้ยง ผิวละเอียดมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเกิดใครคิดว่าสูตรนี้มันยาก สามารถเปลี่ยนใช้เป็นสมุนไพรผงมาร์กหน้าเนียนได้ เพราะว่ามันจะช่วยปรับผิวลดฝ้ากระจุดด่างดำได้ดีมากๆเลยค่ะทุกคน โอเค เอาสูตรมะขามไปใช้เบิ่งนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง ใช้ดีบอกต่อได้เด้อค่ะทุกคน